แชร์กันหรือยังจ้าแชร์กันหรือยังดูอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องแชร์นะคะเดี๋ยวเข้าไป ใครไม่แชร์ให้พี่เฟสรอบหน้าไม่ต้องมาดูแล้ว พี่เฟสเปิด2กล้องนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนโอ้โหกล้องฝั่งนี้ชัดเวอร์เห็นสิวเห็นไฝเห็นฝ้าทุกคนเลยอะไรจ้าแชร์ไปก่อนนะจ้าไม่แชร์ก็ไม่ดูแล้วนะแชร์หรือยังแชร์พี่เฟสหรือยัง แบ่งเพื่อนดูด้วยค่ะอย่าดูคนเดียว ใครอยากรู้ว่าอาการอะไรที่พี่เฟสจะบรรเทาให้เพื่อนวันนี้ตามไปดูคลิปตอนเช้านะคะตามไปดูคลิปตอนเช้า
โอ้ปวดเลยพี่ พี่กดลงสิปวดได้
เอาไว้ทีหลังจุดเนี้ยก็บอกแล้วว่าขาเนี้ยเธอมีปัญหาแล้วขนาดตำแหน่งการวางตัวยังผิดการวางขายังเพี้ยน
เนี่ย อืม อืม
เหมือนว่าหน้าอกหน้าใจเธอคงไม่ออกสื่อนะ
อืม อืม
ท่านี้ได้เส้นสองนะคะ อย่ามองข้ามแต่ละท่าไปนะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้อะไรนะคะ เส้นสองมานี่นะคะ เพราะฉะนั้นท่านี้กดได้เส้นสองนะ ทุกยืดเหยียดนะคะ อย่างที่พี่เฟสบอก มันไม่จำเป็นว่าจะต้องไปท่านอนหงาย แล้วก็กดเส้นสองนะ
ได้เต็มเต็ม ปวดตั้งงอแขน โอ้ย อืม โอ้ย ปวด
ทักมาค่ะ ทักมา ฮัลโหล ท่านทั้งหลาย อยู่ที่ไหนกันคะ ทักพี่เฟซมาหน่อยแล้ว Say hi to me please. <laughs> Or say something. Today I make massage for release the office syndrome. Or muscle tension.
อืม
บางทีมันก็จะปวดนะจ๊ะ มันไม่ใช่ไม่ปวด สวัสดีค่ะ ทุกคนทักทายพี่เฟสมาแล้ว Say hi ค่ะ จากไหนบ้างเอ่ย แล้วอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆของเราด้วยนะคะ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เฟสนะ ถ้าทุกคนอยากให้พี่เฟสทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกทุกคนต้องแชร์ให้พี่เฟสนะคะ การแชร์หนึ่งแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเราก็ต้องแชร์นะจ๊ะ อันนี้เส้นศอกนะคะ อันนี้พี่เฟสกำลังกดนวดเส้นศอกอยู่ พี่เฟสใช้โป้งคู่นะคะ กล้องที่จะชัดกว่าคือกล้องที่ลง YouTube นะคะ เดี๋ยวใครไปตามดู YouTube ทีหลังก็ได้ อันนั้นจะเห็นชัดทุกเส้นทุกแนว เนี่ยกล้อง YouTube มันค่อนข้างจะชัด เดี๋ยวปิดไปนะ
อืม
ตึงไหม
อืม
แต่ไม่เจ็บใช่ไหม
ถึงรักแร้ อันนี้สะบักหน้า
ก็ของเธอไปหมดอะพี่บอกแล้วไม่งั้น พี่ถึงได้บอกว่าอาการหนักนะ เพราะว่ามันมีสองกล้องค่ะ ต้องแบบว่าเซฟลูกค้านิดนึง เพื่อไม่ให้โปเกินไป ดึงนิดๆนะคะ แล้วเราก็จะมาเล่นเส้นศอกอีกครั้งในทุกท่านี้ ใครจะใช้โป้งก็ได้นะคะ โป้งอย่างนี้ นะ ใช้โป้งอย่างนี้ก็ได้นะคะ ปั๊มเหมือนกับนอนหงายก็ได้
อืม
แต่คือพี่เฟสเป็นคนมือหนักเพราะฉะนั้นพี่เฟสขอใช้ พี่เฟสจะไปตามอ่านคอมเมนต์ทีหลังนะจ๊ะที่รักทั้งหลายฝากข้อความมาค่ะฝากข้อความมา รักพี่เฟสต้องกดแชร์จ้า ถ้าตัวเล็กมากลืมบอกว่าถ้าตัวเล็กมากให้ใช้ศอกนะคะ อย่างนี้ อย่างนี้นะจ๊ะดูนะ ถ้าเราตัวเล็กมากถ้า therapist ตัวเล็กมากนะคะต้องรู้จักใช้ศอกนะ
อืม
ทำไมพี่เฟสต้องทำมือแบบนี้เพื่อเป็นการ protect เราและ protect ลูกค้าแล้วมันจะ firm กว่าการที่ใช้แขนเดียวอย่างนี้นะคะให้ลองทำดูนะคะการใช้แขนเดียวแบบเนี้ยมันจะดูไม่ firm เท่ากับเราทำแบบนี้ต้องไปลองทำเอง พี่เฟสจะไม่มีท่าตอนตะแคงนะคะวันนี้พี่เฟสจะใช้คว่ำกับหงายเท่านั้นนะ ไปแล้วค่ะทักมาค่ะทักมา ถ้านี้จะใช้ศอกก็ได้นะคะถ้าคน เห็นไหมคะ ใช้ได้ทุกอย่างต้องไปหัดไอ้นี่เอา จะใช้ศอกก็นอนศอกไปตามรอบนี่คือกระดูกสะบักใช่ไหมคะ บางคนจะงัดด้วยก็ได้ก็จะได้น้ำหนักมากไปอีกใช่ไหมหนู นะ ให้รู้วิธีเอาแต่ว่าการใช้นิ้วของพี่เฟสคือมันจะสต็อปมากกว่า พี่เฟรชไม่แน่ใจว่าเห็นไหม พื้นที่ก็ไม่ค่อยจะอำนวยเท่าไหร่ถ้าอย่างนี้น่าจะเห็น
พี่เฟซน้ำหนักเยอะมาก
ก็พี่ใช้ส้นมือถ้าใช้ปลายมือมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมน้ำหนักนี่คือปลายมือถ้าเราลงน้ำหนักปลายมือมันจะได้ครึ่งหนึ่งของการใช้น้ำหนักปลายมือ นี่นะพี่อาไม่ดูถ้าเธอใช้ปลายมือมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเธอใช้โป้ง มันก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าใช้ส้นมือน้ำหนักทั้งมือมันจะลงไปที่ส้นมือมันจะได้น้ำหนักมากกว่าถูกไหมเชื่อพี่ป่ะ เออ ขนาดว่าโป้งยังได้น้ำหนักน้อยกว่า ส้นมือเลยนะ เพราะเราสามารถทุ่มทั้งแขนลงไป ในส้นมือได้แต่เราไม่สามารถทุ่มทั้งแขนลงไปที่นิ้วโป้งได้ ต้องลองไปทำดูแล้วจะรู้
มือพี่เฟรชหนักกว่านี้ มือ
เดินอีกหน่อยได้ไหมเนี่ย
ใช่
ว่าอะไรนะ
มือพี่น้ำหนักดีมาก
มันจะได้ไม่ ถ้าลงอ่ะถ้าสมมติว่าลงน้ำหนักปลายนิ้วเวลาพี่เห็นเธอนวดเธอชอบลงน้ำหนักปลายนิ้วมันจะเป็นอย่างนี้ นะ ถ้าลงน้ำหนักที่ทั้งมือมันจะมีอารมณ์แบบนี้ ถ้าลงน้ำหนักที่ส้นมือมันจะเป็นแบบนี้
มันจะหนักกว่า
มันหนักกว่าแต่ปลายนิ้วมันจะลอยแต่ทีนี้พอเราลงน้ำหนักส่วนใดส่วนหนึ่งมากเราจะรู้สึกเกร็งตัวเองเพราะฉะนั้นเราต้องลงไปทางฝ่ามือเพื่อที่จะเฉลี่ยความหนัก อย่าลงส้นมือหรืออย่าลงเฉพาะนอกจากเราจะเน้นเฉพาะจุดถ้าอย่างเงี้ยเราจะเน้นเฉพาะจุดเราลงเฉพาะส้นมือได้ แต่ถ้าอย่างนี้เราถ้าเป็นแอปเปิลเราสมควรจะลงทั้งฝ่ามือ แล้วก็แนบไปให้ทั้งหมด ขากลับก็มีน้ำหนักได้ นะ รีดส้นมือกลับ เวลากวาดกลับถ้ากวาดกลับมาอย่างนี้เธอจะอารมณ์หนึ่ง แต่ถ้าสมมติว่าขากลับเธอกลับมาอารมณ์นี้ เห็นไหม มันจะได้อีกอารมณ์หนึ่งถูกไหม ให้สัมผัสเอาเวลาพี่เฟซนวดให้ว่าอ๋อทำแบบนี้แล้วมันจะรู้สึกอีกอย่างหนึ่งทำแบบนี้มันจะรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง อันนี้คือการเล่นทีละข้าง อันนี้จะเป็นการสอนเพื่อนไปในตัวเลยนะคะว่าเล่นทีละข้างทำอย่างไรอ่ะ โป้งรีบโป้งนะ แล้วเป็นการแก้อาการไปในตัวเลยนะ รีบไป เราถ้าเราเป็นการนวดธรรมดาคือเราก็ นวดไปเรื่อยๆไม่ต้องเน้นแต่อันนี้พี่เฟรชจะเน้นคอบ่าไหล่ให้ แล้วก็ยืดกลับ ช้าๆ ถ้าไปไวมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมอารมณ์มันประมาณนี้แต่ถ้าเธอไปช้าเธอจะได้อารมณ์นี้ อันไหนมันดีกว่ากัน
ใช่
นั่นแหละเพราะฉะนั้น มันจะรู้สึกว่าน้ำหนักเราจะมามากกว่าเร็วถูกไหมและอารมณ์ลูกค้าจะอยู่ที่มือเราแล้วจะเคลิ้มได้มากกว่า เราต้องไปปรับตัวเอง แล้วก็โป้งคู่ ไปตามดูเอาในคลิปนะ พอมาถึงปุ๊บก็ตวัดออก แล้วก็แอปฝรั่ง แอปคู่กดอันนี้คือแอปเดี่ยวน้ำหนักมันจะประมาณนี้ถูกปะอันนี้คือของพี่นะเราจะไปเทียบกับโมเดลอันนี้คือแอปคู่ก็จะประมาณนี้เห็นไหมความหนักมันเท่าตัวถูกปะ พอมาถึงนี่ก็ใช้นิ้วเกาะหัวไหล่ปุ๊บ ลงมาบนก่อนหนึ่งรอบเพราะว่าเราจะต้องย้ำสะบักให้ลูกค้าถูกปะ แล้วมาถึงเนี่ยไม่ใช่ว่าปล่อยลงมาเฉยๆก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเราลงมามีน้ำหนักด้วยได้ไหมได้ ขากลับเราก็มีน้ำหนักได้ แต่เราจะกลับข้างล่าง อย่างนี้ถ้าสมมติว่าตัวเองมาช้าๆแล้วกลับตัวเองรูดกลับมาอย่างนี้แบบเบาๆ มันก็จะแบบเป็นอีกอารมณ์หนึ่งอะนึกออกปะ ได้ไปอีกท่าหนึ่งแล้วนะ ก็เอาสักหลายๆรอบถ้าเป็นแอปสั้นก็จะอย่างนี้ เพราะเราเล่นทีละข้างใช่ปะลูกค้าตัวใหญ่ อันนี้คือเราเรียกแอปฝรั่งสั้น แต่ประกบคู่เพราะว่าเราต้องการน้ำหนัก เราไม่ต้องการขึ้นเตียง เสร็จอีกท่าหนึ่งก็คือท่านี้วางนิ้วลงไปก่อนนะแล้วก็วางไอ้นี่เราทับไปกรีดขึ้นไปหนักไหม ถูกใจใช่ไหมเห็นไหมง่ายนิดเดียวไม่ต้องปีนเตียงไม่ต้องทำร้ายตัวเอง พอมาถึงตรงนี้ก็ใช้ทางฝั่ง นะเราจะเอากี่รอบล่ะก็ว่าไป พอมาสุดที่สะบักเราก็ปล่อยมือกองกลาง กลับมาของเราที่เดิม อย่างที่บอกนะคะทุกยืดเหยียดนะคะเพราะว่าน้องเขามีอาการ เจ็บมากไหม
เจ็บ
แต่ไม่เท่าเดิมแล้วมั้งน้อยกว่าครั้งแรกที่กด
ทองทองมาช่วย เวลาพี่เพิ่มเพิ่มเจ็บ
ฮะ
เจ็บ
นิดนึง เดี๋ยวนะ ขอเช็คไอ้นี่ก่อน